สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมชุด control ของประตูเลื่อนอัตโนมัติกันนะครับ หรือว่าเจ้าตัว Auto Door กันนะครับ ก็มีในคลิปหนึ่งที่ผมพาทุกคน ไปตรวจซ่อมหน้างานกันนะครับ ก็ในส่วนนั้นก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็พอทำได้ แต่ว่าในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างน่าจะหนักนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องที่ควบคุมประตูเลื่อนนะครับ แล้วก็ไม่ทำงานนะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้ามานี่ก็เงียบเลยนะครับ ก็จะมี LED เล็กๆ ตรงนี้เท่านั้นเองครับที่ติด ให้เห็นสถานะการทำงานเท่านั้นเอง นอกนั้นก็เงียบนะครับ คราวนี้ปัญหาใหญ่อยู่ที่เจ้าตัว control ครับ คราวนี้ ตัว control เนี่ยเท่าที่ผมตรวจสอบดูเนี่ย ชุดที่ control ในส่วนของมอเตอร์เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ผมลองเสียบปลั๊กต่อไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าชุดนี้ไม่ทำงานก็คือภาคจ่ายไฟชุด switching นี่ไม่ทำงานเท่านั้นเองครับ แต่ชุดเนี้ย ก็ไม่เสียหายอะไรครับ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับนี้ทำไมตัวนี้ไม่นะครับ ก็มีเฉลยมีคำตอบก็คือว่า เจ้าของที่ถอดออกไปนะครับ ถอดออกไปเนี่ยเข้าใจว่ามอเตอร์นี้เสียนะครับ มอเตอร์นี้เสีย ก็เลยเอาไปให้ร้านซ่อม มอเตอร์แถวแถว แถวแถว พื้นที่นะครับ ในการตรวจสอบ แล้วผมก็เลยถามว่าเขาตรวจสอบยังไง ก็เลยบอกแค่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ตรวจสอบยังไง เห็นเดินเข้าไปในร้าน เดินเข้าไปในร้านแล้วก็กลับออกมาแล้วก็บอกว่ามอเตอร์น่าจะเสียแล้วครับ ประมาณนั้นเสียตามที่เจ้าของบอกนะครับ ซึ่งผมมาตรวจสอบดูแล้วมีรอยระเบิดเลยครับเนี่ยรอยไหม้รอยระเบิด ผมเข้าใจว่านะ ผมเข้าใจว่าอาจจะทดลองป้อนไฟที่สูงเข้าไปอาจจะเป็นไฟกระแสสลับด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ระเบิดขนาดนี้นะครับ เนี่ยตัว IC ระเบิดเลยนะครับ IC พวกนี้เช็ครอบด้วยนะครับ แล้วก็ปัญหาคือตอนนี้ภาคจ่ายไฟจ่ายไฟไม่ได้ จะมีไฟอยู่ที่บวก 5 โวลต์ บวก 15 โวลต์ แล้วก็ 24 โวลต์ 24 โวลต์นี่ส่งมาเลี้ยงที่มอเตอร์ครับ ส่งมาเลี้ยงที่มอเตอร์ แต่ว่าชุดนี้ก็ ยังทำงานไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามอเตอร์ไหม้ด้วยชุดนี้ที่พังจริงๆนะครับ ต้องมีรอยระเบิดด้านนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ลองมาซ่อมภาคจ่ายไฟดูว่าจะเสียอะไรตรงไหนนะครับ ถ้าเสียหายไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียหายในส่วนที่ power drive เนี่ย ไอชุดเนี้ยครับ ไอชุด power control motor จริงๆเนี่ย ชุดเนี้ย ถ้าชุดนี้ไม่เสียหายอะไรเลยเนี่ย เสียเฉพาะชุด switching แถวๆนี้เท่านั้นเองก็สรุปได้ว่า มอเตอร์เขาเอาไปปล่อยไฟใส่เข้าไปแล้วระเบิดครับ ระเบิด ระเบิดเองนะครับ ก็เสียดายมอเตอร์ด้วยนะครับ เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมระเบิดแตกเลยครับ IC เนี่ยระเบิดแตกเนี่ยปิ้นหลุดออกมาเลยครับเนี่ย ปิ้นหลุดออกมาเลย นะครับปิ้นตัวนี้เลยนะ ถ้าปิ้นหลุดระเบิดขนาดนี้ครับ ชุดนี้ที่ต่อโดยตรงๆกับเขาตรงนี้จะต้องระเบิดแน่นะครับยังไงก็ต้องมีเสียเดี๋ยวลองทดสอบดูจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเขาจะต่ออยู่นี้นะครับ ต่ออยู่นี้นะ เนี่ยต่ออยู่ด้านนี้แล้วก็มีมอเตอร์มานะครับ มอเตอร์ตัวนี้แหละ ก็ control ไปนะครับ ก็ระบบต่างๆ ผมก็ยังไม่ค่อยทราบนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบในส่วนของ switching นะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะลงมือซ่อมกันนะครับ เราก็มาดูก่อนว่า ทั้งบอร์ดเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ตอนแรกๆผมเปิดมาเนี่ยผมก็โอ้ ไหวหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ก็จะมี เราก็แบ่งชุดไปเลยครับ ชุดด้านนี้ก็คือ line filter ก็เหมือนกับทีวีเหมือนกับเครื่องเชื่อมอะไรประมาณนั้นนะครับ ชุดนี้นะ มี line filter เข้ามานะครับเนี่ยไฟ 220 โวลต์เข้ามาที่ฟิวส์นะครับ จากนั้นก็จะผ่านเจ้าตัวกันฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้นะ มีตัวเขียวๆนี้ด้วยนะครับ พวก NTC นะครับ หรือว่า PCT นะ ถ้าตัวสีดำๆจะเป็น NTC อันนี้เป็นตัวสีเขียว สีเขียวนี่คือ ร้อนแล้วก็ตัดวงจรออกนะครับ ตรงนี้ถ้ามีไฟเกินอะไรต่างๆ ก็จะระเบิดไปนะครับ แล้วก็มาเข้าในส่วนของ line filter นะครับ line filter คือกรองความถี่นะครับ กรองความถี่ที่ปนมากับไฟ กระแสสลับไฟบ้านเรานะครับ ไฟบ้านเรามีความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเกินกว่านั้นมากกว่านั้นอะไรก็ถูกพวก C พวกนี้หรือไม่ เจ้าตัวขดลวดเนี่ย coupling นะครับ coupling หรือว่าก็บายพาสลงกาวไปนะครับ จากนั้นไฟ 220 โวลต์ก็วิ่งมาที่ไดโอด bridge ครับ ตัวนี้คือไดโอด bridge นะ จากไฟ 220 โวลต์กระแสสลับนะครับ ก็กลายมาเป็นกระแสตรงแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 310 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 310 โวลต์ 320 โวลต์นะครับ จากนั้นก็วิ่งเข้ามาที่ชุด switching ชุดนี้นะครับ ก็จัดวงจรแบบ Flyback Converter นะครับ เจ้าตัว Flyback Converter เนี่ยจะเป็นที่นิยมมากนะครับ ก็มีจำนวนวัตต์ไม่มากนะครับ ประมาณสัก 150 วัตต์ โดยประมาณนี้นะครับ เขา ราคาถูกครับ ราคาถูก แล้วก็อุปกรณ์อะไรก็ไม่เยอะ แต่จะเสียตรงที่หม้อแปลงตัวนี้จะมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี MOSFET นะครับ MOSFET ก็จะเป็นเบอร์ K3569 นะครับ แล้วก็ IC ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ SG5841J นะครับ ประมาณนี้นะ เราก็ต้องหาข้อมูลครับ ก่อนที่เราจะซ่อมเราก็เปิดดูหน่อย วงจรเขาไล่ไปไล่มายังไง ตรงนี้จะทำไฟออกไปกี่โวลต์นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ว่าจะรู้ว่ากี่โวลต์กี่โวลต์ถ้าวงจรเขาไม่เขียนบอกมาครับ เนี่ยตัวนี้วงจรเขาเขียนบอกมานะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆเลยนะครับ วงจรเขาเขียนบอกมาเขาเขียนบอกว่าอันนี้ 5 โวลต์นะครับน่าจะเป็นหลักนี้นะ 5 โวลต์ตรงนี้ก็ 15 โวลต์หลักนี้นะครับ อันนี้ common common น่าจะเข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นลบเป็น ground ประมาณนี้ครับเขาเลยเขียนว่า common นะ แล้วก็มีไฟ 24 โวลต์ 24 โวลต์น่าจะเป็นหลักประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่จะทำไฟมาอยู่ 24 15 แล้วก็ 5 โวลต์นะครับ ก็ผ่านออกมาผ่านจาก switching ชุดนี้ออกมา ผ่านออกมาก็มี C มี capacitor เยอะมากนะครับ แล้วก็มีไดโอดอยู่ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวไม่รู้ทำอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะ แต่ไฟหลักๆมี 3 ชุด แล้วก็มีตัวดำๆเนี่ย 5 ขานะครับ 4-5 ขานะ ตัวนี้จะเป็น regulator นะครับ เขาจะไม่ใช้ IC 7805 นะครับ น่าจะคุณภาพดีกว่า ตัวนี้น่าจะให้กระแสที่สูงกว่านะครับ ก็คือต้องการ 5 โวลต์นั่นแหละ แต่ว่าเขาต้องการ 5 โวลต์ที่กระแสสูง อาจจะส่งไปเลี้ยงเจ้าตัวเซนเซอร์ เซนเซอร์อาจจะใช้ไฟ 12 โวลต์หรือ 15 โวลต์ชุดนี้ครับ ส่งไปเลี้ยงเซนเซอร์นะ ก็เลยต้องการกระแสที่สูง ความเรียบที่ดีๆ นิ่งๆ หน่อยนะครับ แล้วก็ส่งมาเลี้ยงไอ้เจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ รีเลย์ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ดูเลยว่าเท่าไหร่ อาจจะเป็น 12 โวลต์นะครับ เนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็นชุด MCU นะครับ MCU ผมรู้ได้ไงว่า MCU มันตัวมันยาวครับ ตัวมันยาว <laughs> น่าจะเขียนโปรแกรมใส่แล้วก็นี่ครับ นี่นี่ MCU เนี่ย มีชุดคริสตัลกำเนิดความถี่นะครับกำเนิดความถี่นะ เนี่ย แล้วก็มี IC เข้ามาอีก ตัวนี้อาจจะเป็น IC 3.3 โวลต์ก็ได้ครับ มี MCU เอา 5 โวลต์แปลงลงมาเหลือเป็น 3.3 โวลต์อีกนะครับ ชุดนี้ก็เป็น MCU แล้วก็ชุดนี้ครับ ชุดนี้ที่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย ตัวนี้อีกนะ ตัวนี้ก็เป็นชุด control อีกนะครับ ชุดตั้งเวลาหน่วงเวลาต่างๆ หน่วงปิดหน่วงเปิดของประตูนะครับ ก็ต่อเข้าตรงนี้ ตรงนี้คือ MCU โดยจริง ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวงจรครับ คราวนี้ผมก็สเก็ตออกมาเรียบร้อย ไม่งั้นพูดไม่ได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวงจรก่อน แล้วค่อยไปวิเคราะห์การซ่อมกันนะครับ ก็จะมีไฟ 300 อ่ะ ผมลืมเขียนเลยนะครับ มีไฟ 300 โวลต์ DC เข้ามานะครับ จริงๆ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 318 320 โวลต์นะครับ ก็ยิงเข้ามา มาที่ MOSFET K3569 นะครับ MOSFET ตัวนี้นะ เข้าที่ขา drain นะครับ เข้าที่ขากลางนะ ขา drain ตรงนี้นะครับ ก็เข้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะทำงานได้ก็ต้องมี IC control ของเขาก็คือ IC Pulse Width Modulate นะครับ ก็คือ IC PWM ตรงนี้เป็นเบอร์นี้นะครับ ก็มีหลายขา มีทั้งหมด 8 ขานะครับ ก็แต่ละขาก็มีหน้าที่ตามนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะที่หาข้อมูลได้ ก็มีขา gate ขา V in ไฟเข้า แล้วก็ขา feedback ประมาณนี้นะครับ ก็ feedback ผมก็เขียนประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ feedback จากตัว Opto Opto อยู่ตรงไหน Opto ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ซ่อนอยู่ใต้หม้อแปลงเนี่ย เล็กๆ ตรงนี้ครับ Opto เป็นเบอร์ PC 817นะครับ แล้วจาก Opto ก็จะมี TL นะครับ TL 431 อันนี้ก็จะเป็น เรียกเป็น IC ก็ได้ หรือเรียกเป็น Zener ก็ได้ เป็น auto Zener อย่างประมาณนั้นที่ปรับค่าได้นะครับ เขาก็จะจ่ายไฟ อาจจะเป็นไฟ 24 ครับ ไฟ 24 ก็ป้อนกลับเข้ามาให้รักษาระดับแรงดันตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 2.5 นะครับ โดยประมาณนั้น รักษาระดับแรงดัน แล้วแต่ R ตรงนี้เขาค่าเท่าไหร่ก็คำนวณไปนะครับ อาจจะมี 2-3 ตัวตรงนี้ ก็เป็นลักษณะ voltage divider แบ่งแรงดันเข้ามา ให้ไฟคงที่ครับ ไฟคงที่ อ่ะหลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานเราไล่วงจรกันหน่อยเนาะ ก็ถ้ามีไฟแรงดัน 300 โวลต์นี้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะผ่านหม้อแปลง switching ไอ้เจ้าตัวลูกเหลืองๆตัวนี้นะครับลูกหม้อแปลง switching ตัวนี้นะ ผ่านเข้ามาเสร็จเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตครับ ดูด้านนี้นะง่ายกว่า พอผ่านเข้ามาเสร็จเนี่ย ก็จะมารอที่ขา drain ของ MOSFET ก็คือขา2นะครับ ขา drain นะ ขา2ขา drain ก็ได้ ขา drain ขา gate นะครับ อันนี้ก็ขาซอสนะครับ 1 1 2 3แล้วแต่เราจะเรียกกันนะ ผมเขียนเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วกันนะครับ ไอ้เจ้าตัว MOSFET ตัวเนี้ยก็ยังไม่ทำงานครับ จนกว่าจะมีแรงดันไฟ V in ตรงนี้หรืออาจจะเป็น R start V start อะไรต่างๆนะครับ V in เข้ามา ตรงนี้ก็ เยอะเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่ประมาณสักกี่โวลต์ ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบมานะครับสตาร์ทเข้ามานะครับ พอสตาร์ทเข้ามาเสร็จไฟเข้ามาทางที่1เนี่ยมาด้านนี้ทางที่ 2 มาด้านนี้นะครับ อันนี้ I 1อันนี้ I 2แล้วกันกระแสเขาไหลมานะครับ I 1 I 2ไหลเข้ามาปั๊บ ก็ตรงนี้ไหลเข้ามาเร็วหน่อยนะครับ มาก่อนก็สตาร์ทกระตุ้นให้ IC ตัวนี้ทำงาน พอ IC ตัวนี้ทำงานก็จะส่งสัญญาณพัลส์ออกมาครับ เนี่ยส่งสัญญาณพัลส์ เล็กๆออกมานะครับ พอส่งมาเสร็จไอ้เจ้าตัว MOSFET เนี่ยพร้อมจะทำงานอยู่แล้วเขาทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับ MOSFET เนี่ย เขารออยู่เขารอขา gate เข้ามา อันนี้ขา gate อันนี้ขา gate นะครับเขาทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ก็จะให้แรงดันไฟ 300 โวลต์เนี่ยครับ 300 โวลต์ DC นี่ครบวงจรที่ ground ได้ เขาก็ตึ้งกดเข้ามาก็ปั๊มเข้ามา ก็สวิตช์ก็กดตึ้งเข้ามา กดเข้ามาก็มีไฟไหลปื๊ดลงมาครบวงจรครับ จากนั้นก็เขาก็มีจังหวะที่ on off on off on off นะครับ จังหวะที่ off นี่กระแสไฟอาจจะไหลข้ามตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แล้วแต่เขาจะออกแบบนะครับ เป็นสนามแม่เหล็ก แต่ว่าให้เราเข้าใจว่า จังหวะที่เขา on off on off เนี่ยจะ มีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นที่แกนแม่เหล็กตรงนี้ ก็คือเอาบ้านๆเรานี่แหละก็คือเมื่อไฟครบวงจรตรงนี้ไฟก็ข้ามมาตรงนี้ได้ประมาณนี้ครับเขาจะข้ามอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาจะออกแบบแล้วแต่อันนั้นหลักการตรงนั้นเราไม่ได้สนใจนะครับ MOSFET ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ on off on off ตามจังหวะของ IC PWM IC เบอร์นี้เบอร์ไหนล่ะเบอร์นี้ครับเบอร์นี้นะเบอร์นี้นะตัวนี้เองนะครับ ทำงานจังหวะ on off on off ไป เมื่อส่งแรงดันออกมาได้นะครับส่งแรงดันออกมาได้ผ่านไดโอดอาจจะเป็น2ตัว3ตัวก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีแรงดันเล็กๆออกมาด้านนี้มีแรงดันออกมาจากนั้นเขาก็ป้อนกลับครับป้อนกลับก็แยกเป็น2ทางเหมือนเดิมนะป้อนกลับแยกเป็น2ทาง ก็ I1 I2 เหมือนเดิมนะครับI1 I2 เขาก็จะป้อนกลับมาปั๊บก็จะมาเข้าที่เจ้าตัว TL431 อันนี้ก็จะเข้าที่ ตัว Opto ครับ Opto เนี่ยเขาทำหน้าที่เปล่งแสงครับข้างในเขาบอกว่า เหมือนกับเป็น LED ตัวหนึ่งเปล่งแสงได้นะครับเขาจะเปล่งแสงนะ อันนี้แล้วแต่เขาจะออกแบบนะ ก็ไฟเข้าตรงนี้ไฟบวกเข้าตรงนี้ก็ลงลบไปนะครับปกติจะลงลบนะลง ground ตรงนี้นะครับแต่เขาก็เอา IC ตัวนี้มาต่อ ก็ IC ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ตัว TL เนี่ยผมเปรียบอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็รับไฟนะครับรับไฟไปรับไฟมาประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบครับ ถ้าตัวนี้ก็จะส่งแสงออกมาส่งแสงมากส่งแสงน้อยก็จะมีผลให้ตัวนี้มีไฟออกนะครับสมมุติว่าส่งแสงมา 100% ผมพูด 100% ตัวนี้ก็ออก 10 โวลต์สมมุตินะ 10 โวลต์ ถ้าส่งออกมา 50% ตัวนี้ก็ออกได้แค่ 5 โวลต์ ไอ้ 10 โวลต์ 5 โวลต์นี่ก็ไหลเข้ามาที่ IC ตัวนี้ครับ IC ตัวนี้ก็บอกว่าแรงดันด้านนี้มากหรือน้อยถ้าแรงดันมากก็สั่งให้ IC ตัวนี้ปรับลดแรงดันหรือปรับลดพันที่จะออกตรงนี้ ให้ลดลงหน่อยไม่ต้องออกให้มากนะครับการลดของเขาพันของเขาการลดของเขาอันนี้อาจจะยาวอย่างนี้อันนี้ทำงาน 100% ครับ อันนี้ก็ทำงานสัก 50% เป็นค่า duty cycle อันนี้ทำงานสัก 25% ครับตรงนี้คือการปรับความ แคบความกว้างของพันหรือว่า ภาษาฝรั่งเขาเรียกเป็นอะไร duty cycle นะครับประมาณนี้อันนี้ duty cycle 100% ก็ว่าไปอันนี้ 50% อันนี้ 25% นะครับก็จะมีผลทำให้ไอ้ MOSFET ทรานซิสเตอร์นี้ on มาก on น้อยนะครับทำงานเร็วเร็วแล้วก็ นานขนาดไหนแช่นานขนาดไหนเปรียบให้เป็นเหมือนหลอดไฟครับจะให้หลอดไฟนี้ติด ติดแล้วติดยาวหรือว่าติดเป็นหลอดไฟไฟกระพริบหรือกระพริบแบบถี่ๆหรือกระพริบแบบยาวอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้นะเนี่ยตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะทำงานได้ยังไงคราวนี้ก็อยู่ที่ opto ตัวนี้ opto ตัวนี้ จะทำงานได้มากได้น้อยสมมุติ opto นี้ 100% สูงสุดเขาจะทำงาน 100% หรือว่า 50% ก็อยู่ที่ TL431 ครับ ไฟเนี่ยไหลเข้ามาตรงนี้ 100% ครับสมมุติ 100% นะไฟจากนี้มา 24 โวลต์ยิงผ่าน R ตัวนี้อาจจะเหลือสัก 22 โวลต์สมมุติครับสมมุติอาจจะเหลือ 22 โวลต์ผ่าน R ผ่านอะไร นะครับ 22 โวลต์นี่ถือว่าเป็น 100% นะ 100% เนี่ยเขาจะวิ่งผ่านตรงนี้ได้เต็ม100เลยไหม วิ่งออกมาตรงนี้นะครับเขาจะวิ่งได้เต็ม 100% เมื่อไหร่เนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ยอยู่ที่ Zener ตัวนี้ครับ หรือว่า TL431 ไอ้ TL431 นี่ก็เปรียบเสมือนเป็น volume เป็น volume ก็ได้เป็นสวิตช์ก็ได้ ถ้าตัวนี้ volume จะลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือ 0 อันนี้คือ 100 ถ้า volume ตรงนี้ปรับให้มากนะครับปรับให้มากไฟก็ไหลลงมาก ก็จะ vary ค่าคืออย่างนี้ประมาณนี้นะครับปื๊ดเหมือนกับผมหมุน volume ขึ้นนะครับถ้าผมหมุน volume ขึ้นมากขึ้นนะครับหมุน volume มาด้านนี้มากขึ้นไฟก็วิ่งลง ground ได้มากขึ้นพอไฟวิ่งมากขึ้นไอแสงด้านนี้ก็ 100% สมมุติผมหมุน volume เต็มที่บิดสุดเลยไฟออกมาด้านนี้แสงออกมาด้านนี้ 100% 100% ออก 10 โวลต์ออก 10 โวลต์ประมาณนี้ แต่ถ้าไฟตรงนี้มีน้อยลงนะครับน้อยลงไอ้ volume ตรงนี้สั่งไม่หมุนละสั่งเอาสักครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งนะ ประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งก็เหลือ 50% ไฟจากที่ 22 โวลต์น่ะลงมาได้ไปเต็มที่แล้วครับเอาแค่นี้แหละเอา 50% 5% ก็เหลือสัก 5 โวลต์ 5% ครับก็ออกไป 5 โวลต์ผมก็ชักเริ่มสับสนละ 50% ออก 5 โวลต์ 100% ออก 10 โวลต์โดยสมมุตินะครับ ก็ทำให้ IC ตัวนี้ทำงานมากทำงานน้อยก็จะประมาณนี้ครับลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ 1 ชุดนี้เสียไหม MOSFET ตัวนี้ช็อตไหมแล้วไฟ output นี้ออกไหมนะครับ ไฟ output นี้ออกไหม อาการเสียของเขา 1 ชุดนี้ระเบิดไปเลย ชุดนี้ระเบิดไม่ทำงานไปเลยไฟออก 0 โวลต์ ไฟออก 0 โวลต์ 2 มีไฟครับมีไฟแต่ว่าไฟไม่ได้ออก 0 โวลต์อาจจะออกเท่าไหร่ไม่รู้แต่จะเป็นลักษณะ0 ถึง 5 โวลต์อย่างนี้ครับขึ้นลงขึ้นลงคือไฟสวิง ตัวนี้คือไฟสวิงครับ การที่ไฟสวิงเนี่ยตัวเนี้ยจะมีอยู่ 2 เงื่อนไขเล็กๆเข้าไปอีกนะครับถ้าเกิดไฟเขาสวิงแสดงว่าชุดนี้ทำงานอยู่ อาจจะทำงานไม่เต็มที่ พอจ่ายมาด้านนี้ด้านนี้มีการช็อตครับช็อตเสร็จก็เลยดึงไฟตรงนี้ลงไปเยอะก็เลยป้อนกลับไม่ได้ เกิดช็อตนั่นเองพอช็อตนั่นเอง switching รับรู้ก็เลยตัดการทำงานครับไม่ทำงานเต็มที่ 2 ไม่มีอะไรช็อตไม่มีอะไรเสียเลยแต่ยังสวิงอยู่ก็คือตัวนี้เขาเสียเองโดยประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบครับคราวนี้อันดับแรกเราก็ตรวจสอบวัดทั่วๆไปครับช็อตไม่ช็อตอะไรต่างๆนะ ก็ลองดูครับคราวนี้